สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับนี่วันนี้พามาดูรถ นี่พี่ตามดัมซิ่งครับตู้แอร์ครับ DC 70ตู้แอร์ เขาได้ลงงานเกี่ยวแล้วครับนี่รอดูตอนขึ้นครับนี่ ของเรายังไม่ได้เช็คเลยครับอยู่ในอู่อยู่ เขาเอาหน้าขึ้นเลยครับ ส่วนของผมนี่เอาหลังขึ้นครับ โอ้สบายสบายเลย อันนี้เยอะมุกเลยทำบ้าง ปุกเลย ตีเยอะมุกเลย อันตามเจ้าเห็นก็เดิดเลย ส่วนมากเขาเอาแต่หลังขึ้นเลย โอ้ยนี่ขับยากนะเนี่ยเทรลเลอร์ล้อมันห่างกันเกิน ฮะ เวลาเลี้ยวนี่มันบิดนะเนี่ย
ทางก็เจียวเดียว นิ่มเลย
มันนิ่มอยู่เวลาเลี้ยวมันบิดนะบิด
เลี้ยวยาก
เลี้ยวยาก นี่เขาได้ออกงานนะครับวันนี้ก็10 กว่าไร่ ของเรายังไม่ได้ซ่อมเลย <laughs> นี่เขาออกเกี่ยวแล้วครับนี่ น่าจะเป็นพวกเข้าไร่ครับนี่ ของเรายังไม่ได้ออกเลย
ทำเองดิ
เอาลงเกี่ยว 2-3 เจ้าแล้วครับเนี่ยเรายังไม่ได้เช็ครถเลยครับ นี่น่าจะไปไกลอยู่ครับนี่ลากรถปิกอัพ โอ้ สบายสบายเลยครับขึ้นเทรลเลอร์นี่ เกลียวดันอูช่างเทคนะครับนี่ เกลียวเดินแต่ทำเป็นเกลียวดันครับนี่เกลียวเดิมๆนะครับติดรถมา เกียร์ออกแล้วก็เสริมใบเลดเข้าไปครับ สูตรไล่เบาอู่ช่างเทคครับนี่ พี่ตามดัมซิ่งครับเนี่ยเขาก็มีรถเกี่ยวเหมือนกันครับ เข้าปีที่2ครับเนี่ย สบายสบายครับเนี่ย ปีที่2สภาพขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ดันอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ดันอย่างเดียวเลย
โอ้ดันอย่างเดียวเลยจวด จวดไหมข้าวมันสั้นนะ
จวดเลย
มันเข้าปากดีไหม
เข้าปากดี ขนาดจะโจรหมดเลย
อ๋อ ธรรมดามันชอบไปออยู่ข้างหน้าปากนะไอเรื่องของเรื่องนะ
เต้ไม่โอคันนี้แต่จำแต่มือบ่ นี่จะรถเขาอย่างมัน
อ๋อชอบอแล้วมันเข้าทีเดียวคลุก
เต้เบอร์ เมื่อก่อนช่างเทงไม่ใส่ตัวพุดโผล่เนี่ยเป็นของพิตรีก็เป็นแต่ถ้าใส่พุดโผล่นี่จบ
อ๋อ นี่ของที่บ้านก็ไม่มีผุดโผล่เดี๋ยวจะไปลองใส่ดูครับปีนี้เพราะว่ามีแต่ข้าวสั้นๆครับ
ไปดูของพิตรีก็ใส่แล้ว
เห็นแต่
จะทำมุนมันตัวทวัดละปูเลย
มันไม่ค่อยเข้าข้าวสั้นๆมันชอบไปอกองอยู่หน้าปากไงแหละ
มันไม่เข้า
เวลาเข้าคลุ
ลูกที่คอ
บุ๊บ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  โอ้โซ่คอเขายังตรงเลยครับเข้าปีที่2แล้ว ของเราปีเดียวนี่บิดเบี้ยวหมด
มีใครได้จะนับ
โอ้ กลืนเอากลืนเอากลืนคำใหญ่อ่ะ เขาสองงานแล้วครับของเรายังไม่ได้ซ่อมเลย <laughs> เย็ดเปียก
อีก2 เดือนก็ซ่อม
ลูกน้องบอกไม่มีปัญหาลูกพี่ใจเย็นๆ
ค่อยๆเกี่ยว ข้าวยังไม่คลอดเลย
รถของเรามันจวดอยู่แล้วเกี่ยวตอนไหนก็จวดคือเก่า <laughs> ยังเกี่ยวลังเขาก็จวดเหมือนเดิม ต่อให้เขาก่อนนี่ ครับ
ต่อให้เยอะเดี๋ยวได้
DC 70ตู้เอครับนี่
โอ้ละหมดเราแล้วกูต้องช่วยช่าง รอบจวดรอบจวด
พร้อมจวดพร้อมจวดนี่ครับนี่ อูช่างเทคครับนี่
ดูตั้งแต่กิตเตอร์นี่เลย
DC 70ครับพลัดนี่ ระบบสีก็ยังไม่หลุดลอกเลยครับเข้าปีที่2แล้วนี่
อ้าว
ถ้าใครมีงานแถวนี้ก็ติดต่อได้เลยครับนี่แถวแถวปังกู
เกี่ยวเสมอครับ กดทางอื่นออกไปข้างนอกเดี๋ยวเราเกี่ยวตรงนี้ก็ได้
<laughs> คนอื่นเขาวิ่งออกแต่ข้างนอกครับเหลือรถเกี่ยวในหมู่บ้านไม่กี่คันนะครับนี่
เดี๋ยว70ก็ไปแล้ว
ถ้าไม่ทัน
105 ก็ไปแล้ว2 คันมัน
ถ้าไม่ทันยังไงก็บอกด้วย จะไปลองจวดกับเขาดูหน่อยครับนี่ ยังไม่มีรายการออกครับนี่
ต้องไม่เข้าได้นี่หรอ
รายการซ่อมก็ยังไม่มี <laughs> ใจเย็นครับทีมงาน ก่อสร้างยังไม่เสร็จเขาบอกไว้รอสิ้นเดือนลูกพี่เอ้ย
อ้าว กล้องเพลินตัวใหม่ใช่ไหมต้อง
ติดงานปีที่3 105ครับปีที่3
อ๋อ ก็น่าจะ
ยัง
ช่วงล่างก็น่าจะต้องเช็คเลย
โอ้ช่วงล่างอะยังแน่นอยู่ อัดกาวตราช้างแล้วเรียบร้อย <laughs> แน่นเอียด
กันนี่
อย่าให้เจอแม็กซ์จวดแล้วกัน
ปีที่แล้วโดนแล้ว
แท็กปีเดียวอ่ะใหม่ๆเรียบร้อย หมุนอย่างเดียว มันบอกว่าไม่เป็นไรลูกพี่ทุนเยอะ ไม่ถามกูสักคำเลย
กูหาทันไหม
วิ่งซ้ายวิ่งขวาอยู่
ดับดอนแล้วหนู ผมโอ้ยตีตัวเตะล็อกเบรก
นี่ไม่ต้องล็อกหรอกเบรกไม่ไหลหรอก ถ้าไหลก็รู้อยู่ข้างล่างเลย <laughs> ตายในบ้านเลยใช่ไหม โอ้นี่คนขับครับนี่
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆฮะ โอ้มีเหมือนกันรถขนนะสีฟ้าแต่งมาเสริมแหนบเรียบร้อยดามคันซีนี่
นี่กำลังทำดู แต่โดนระเบียงไงอันนี้
โอ้พร้อมจวดอันนี้มันวิ่งช้า
เย้ ช้า
พร้อมจวดนี่
นี่ต้องร้านข้าวอยู่ตรงนี้เองวันนี้
ไหน
นี่ข้างหน้าหมู่บ้าน
ใครจะเปิดอีกแล้ว
เปิดแล้วนี่
เจ้าไหน
นี่ก็จะเปิดเองเลยเสียกบเปิด
อ๋อจะรับซื้อเองเลยครับนี่เสียซุนครับนี่จะรับซื้อข้าวเลยครับปีนี้นี่ มีทั้งที่เติมน้ำมันพร้อม นี่อะไรนี่ ที่ตีหนูนี่ อย่าไปเอาตีครูนะตีหนูอย่างเดียว พร้อมจวดครับนี่
นี่แต่เก่าอันนี้ข้อเสียนี่
มันเป็น
ยาวเกินเก่าสิ
มันใช้ดีไหม
ใช่ดีเลยเรารู้เลยบะเองบะเกาะ แค่เตะหมดตะเวนเตียนเลย
อันนี้ของไอ้นี่เนี่ยไทยสิง ซื้อที่ไหนสั่งในเน็ต แต่มันยาวกว่าของเดิมมันดิเนี่ย
ยาวเยอะเลย ยาวกว่าเยอะ
ตัวอย่างของเดิมมันอยู่ประมาณนี้
แต่นี่มันตะกุยข้าวล้มดีแต่
กลัวแต่ตะกุยดินเข้านี่แหละเรื่องต่ำ
อันนี้เจอดิน
เรียบร้อยหนูสกรูหนึ่งสกรูสองนะเรียบร้อย ถ้าไม่เปิดดู ได้เปิดดูสกรูไหม
เปิดดู
ไม่ไอตัวข้างล่างมันอ่ะ
มือ ปีเมื่อกี้เปิดร้านอยู่
ส่วนมากมันจะไปกองอยู่นั่นแหละสกรูนั่นแหละถ้าไม่เปิดนี่
เกี่ยวดีอยู่
มือไม่ต้องไปร้านสีเลย ออกมาเป็นข้าวสารน่ะ นี่
อันนี้เกี่ยวได้ไปสวยอยู่เจ้าแรก
โอ้สวยสวยสวยครับนี่
ทำไป
ว่าจะไปรีวิวตอนเขาเกี่ยวดูพอดีเวลามีน้อยครับ แม่ยายก็จะคลอดลูกด้วย <laughs> ชอบใจ โอ้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับสวัสดีครับ